เกาะติดทุกข่าวสารทั่วไทย กับศูนย์ข่าววิทยุมก.
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงจากศูนย์ข่าววิทยุมก.สงขลาค่ะ ผู้ว่าราชการจังหวัดตรังกำชับทุกอำเภอขอให้ติดตามสถานการณ์น้ำและสถานการณ์ภัยอย่างใกล้ชิด เพื่อให้สามารถแก้ไขปัญหาอุทกภัยอย่างตรงจุด และมีประสิทธิภาพมากที่สุด นายขจรศักดิ์เจริญโสภาผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเปิดเผยว่า จังหวัดตรังขับเคลื่อนแนวทางการทำงานตามนโยบาย รัฐบาลและภารกิจสำคัญของกระทรวงมหาดไทย ในด้านการจัดการสาธารณภัย โดยมอบหมายให้ทุกอำเภอได้หารือร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่สำรวจพื้นที่น้ำท่วมซ้ำซากเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำโดยเฉพาะการเร่งกำจัดสิ่งกีดขวางทางน้ำให้สามารถรองรับกรณีฝนตกหนักและฝนตกสะสมในพื้นที่ตลอดจนให้ทุกอำเภอได้ประชาสัมพันธ์ช่องทางการติดต่อยามเกิดเหตุด่วนเหตุร้ายให้ประชาชนได้รับทราบพร้อมติดตั้งป้ายประชาสัมพันธ์ไว้ตามจุดต่างๆทั้งนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดตรังได้กำชับให้ทุกท้องถิ่นเตรียมความพร้อมกำลังเจ้าหน้าที่เครื่องจักรกลสาธารณภัยให้พร้อมออกปฏิบัติการในการให้ความช่วยเหลือประชาชนตลอดจนกำชับหน่วยงานที่รับผิดชอบการก่อสร้างบำรุงรักษาถนนกำหนดมาตรการเพื่อแก้ไขปัญหาที่ส่งผลกระทบต่อการระบายน้ำขอให้ประสานการปฏิบัติกับปภ.ส่วนนาซึ่งประจำการอยู่ที่จังหวัดตรังเพื่อให้สามารถแก้ไขปัญหาอุทกภัยอย่างตรงจุดและมีประสิทธิภาพมากที่สุดวินีนาถสุรกำแหงศูนย์ข่าววิทยุมก.สงขลารายงานค่ะ
รวดเร็ว ฉับไว เพื่อชุมชนไทย ทุกวัน